ธิดาของพ่อ เจริญชนะสา สิริโฉมงดงาม สมแล้ว ที่เป็นกิ่งฟ้าประดับณเชียงรัก ที่พ่อมีคำสั่งให้เจ้า กลับสู่พระนคร เนื่องด้วยบุคคลผู้นั้น นามว่าหนานเมือง เขาเป็นบุคคลที่ยอมตายแทนพ่อได้ พ่อประทานยศตำแหน่งให้เขา เป็นถึงแม่ทัพณเชียงรัฐ และประการสำคัญ เขาขออภิเษกสมรส ด้วยเวียงฟ้าธิดาของพ่อ นึกว่าเห็นแก่พ่อนะลูกนะ เขาเป็นคนดี พ่อเล็งเห็นแล้วว่าเขาจะต้องดูแลลูกของพ่อได้
พระบิดาเพคะ เป็นบุญของลูกนัก ที่ได้เกิดมาเป็นราชธิดาของพระองค์ท่าน ลูกไม่เคยรู้ความจริงมาก่อน เมื่อถึงยามนี้ หนานเมืองเป็นผู้ช่วยเหลือชีวิตพระบิดา มีคุณแก่แผ่นดิน มีคุณกับลูก สิ่งใดเขาปรารถนา ลูกก็พร้อม ยอมถวายแล้ว แต่พระบิดาเพคะ
คงจะสมใจของเจ้าแล้วสินะหนานเมือง
เป็นพระมหากรุณา ล้นเกล้าล้นกระหม่อมแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เอาล่ะ ทุกคนที่อยู่ณสถานที่นี้จงฟังข้าพเจ้าขุนลือชัย อีก7 เพลา ให้ปลูกลงประรำพิธียาวรี9 ห้อง ข้าพเจ้าขุนลือชัย จะจัดพิธีอภิเษกสมรสระหว่างหนานเมืองพร้อมด้วยเวียงฟ้าธิดาของข้าพเจ้า
ขอเดชะ บัดเดี๋ยวนี้กองทัพแห่งเมาะลำเลิงได้มาประชิดติดเมืองเชียงรัฐแล้วพะยะค่ะ
บังอาจ การศึกในครั้งนี้ พ่อมองไม่เห็นใครอีกแล้วนอกจากเจ้านานเมือง เพราะเจ้าคืออนาคตของราชบุตรเคย ไปสิลูก กรีธากองทัพออกตัดศึกของเมาะรำเริง ตัดหัวไอ้แม่ทัพมัน มาเป็นของขวัญ ในงานวิวาห์ของเจ้า กับเวียงฟ้า
นานเมือง พระองค์ท่านเวียงฟ้า จำความที่ครูพูดไว้ได้แต่เก่าไหม ที่พยายามห้ามปรามเจ้า บัดเดี๋ยวนี้ กระจ่างแล้วใช่ไหมลูก
ครับพ่อครู
หม่อมฉัน
กระผมผิดเอง
เจ้ามีความคิด เรื่องนี้ด้วยประการใดหรือ
เมื่อกระผมเป็นคนก่อ กระผมก็จะสะสางเรื่องนี้ด้วยตัวตนของผมเองครับ
สู้ เพื่อแผ่นดิน ไม่ใช่สู้เพื่อตัวเอง หม่อมฉันปกป้องพระองค์ ถึงเวลาอันควรแล้ว ทูลลาพุทธเจ้าค่ะ
ข้าแต่ฝ่าพระบาท หากแม้นว่ากระหม่อมนั้นรู้เรื่องนี้ เพียงสักนิดหนึ่ง การวิวาคงไม่เกิดขึ้น เกล้ากระหม่อม จะขอเป็นเกือกทองรองพระบาท ของพระองค์ท่าน ตราบเท่าชีวิตของเกล้ากระหม่อมจะหาไม่พุทธเจ้าค่ะ
ขอบใจมาก พี่นานเมือง ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้ารู้จักท่าน ท่านก็คงความดีมาตลอด บุคคลใดที่ทำความดี ย่อมจะได้รับผลดีตอบแทน การศึกในหนนี้ ขอให้พี่มีชัยชนะกลับมา สิ่งใดพี่ปรารถนา ก็คงจะสมหวัง หญิงขอเอาใจช่วย
พี่ค่ะ ถึงจะรัก แสนรัก เงยต้องตัดใจถึงจะรัก แสนรัก เงยต้องตัดใจ สุดอะไร ใจเรา เอย เจ้าเวียงฟ้า ชาติกำเนิดสูงสักเงยรักไม่ได้ ชาติกำเนิดสูงสัก เงย รักไม่ได้ ยอมเอาตัว เราไปตายเอย ถวายตน พวกเรา ไปด้วยกัน
พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าหนานเมือง ขอทำการคารวะพระองค์ท่านมะยองยี
นานเมือง ถ้ามายองยีมาครั้งนี้ ต้องชำระด้วยความแค้น ไอเสียงโซมันฆ่านรธาหลานข้า ศึกครั้งนี้จะยุติได้ ถ้าหากว่าท่านนำ ไอเสียงโซ มามอบชีวิตให้กับข้านะ
พระองค์ท่าน หากแม้ต้องการชีวิตของเสียงซอ ก็หม่อมคงจะทูลให้กับพระองค์ท่านไม่ได้ แต่ถ้าหากแม้เป็นชีวิตของหนานเมือง พระองค์ท่านเอาไปแทนกันแล้วกัน ทหาร
ฆ่ามัน ฆ่ามัน เฮ้ย เฮ้ย ตายเถอะมึง
หยุดก่อน มหาบพิตรท่านเอ่ย
ใครล่ะที่กล้าสั่งให้ข้าหยุด
คุณเจ้า
เสียงโซ <laughs> มาสั่งให้ข้าหยุด แต่ท่านล่ะ เสียงโซ ขี้ขาตาขาวอย่างนั้นเหรอ ถึงกับยอมตนไปบวช กลัวตายอย่างนั้นเหรอ ถึงยังไงก็ต้องตาย เปลื้องจีวรเสีย แล้วมาสู้กับข้า ชีวิตต้องใช้ด้วยชีวิต สิ่งสำคัญที่สุด ท่านสั่งให้ข้าพเจ้า อุปราชมะยองยีนั้นหยุด ถามหน่อยเถิด ท่านหยุดหรือยัง
เราน่ะหยุดแล้ว แต่โยมล่ะ หยุดหรือยัง คำพระท่านว่าเอาไว้ กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าจะเอาชีวิต ของโยมนานเมือง ก็เอาชีวิตของอาตมา ไปแทนเธอ
พุทธัง สารนัง คัจฉามิ ธัมมัง สารนัง คัจฉามิ สังฆัง สารนัง คัจฉามิ ขอวอนพุทธองค์ช่วยปลดปลงไฟโลกีขอวอนพระบารมีช่วยดับไฟในใจคนกำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ลุกโชนพุทธังสารนังคัจฉา มิกำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ลุกโชนพุทธังสารนังคัจฉา มิ พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ไฟบรรลัยกันที่ครอบงำใจคนทำให้ลืมตนคิดฆ่าฟันกันตาย รังแต่จะทำความเลวชั่วร้าย สร้างความงมงายลุ่มหลง ชนชาวไทยที่มีเมตตารี วอนพระบารมีเป็นที่ตั้งสูงส่งจงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นโลกพุทธังสารนังคัจฉามิจงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นโลกพุทธังสารนังคัจฉา มิ พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ